หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
เฮ้ยพี่ไบร์ทยืนได้บิงบิงดูพี่ไบร์ทยืนได้ เอาแล้วพี่ไบร์ทจะขึ้นอีกชั้นหนึ่งได้หรือเปล่า ขึ้นได้ไหม ขึ้นไม่ได้ บิง บิงขึ้นอีกชั้นหนึ่งให้ดูได้ไหม จริงนะ เอาละครับทุกคนน้องบิงจะขึ้น ขึ้นเขาเรียกว่าห้อยโหนนะเป็นเครื่องเล่นห้อยโหนน้องบิงจะขึ้นไปที่ชั้นสองนี่นี่น้องไบร์ทลงก่อนมันจะมีชั้นล่างนะชั้นล่างอันใหญ่ชั้นล่างขึ้นง่ายแต่ชั้นสองสีเหลืองเนี่ยขึ้นยากอ่ะได้ห้อยโหนก่อนโหนหนึ่ง โอเค อ่ะบิงเดี๋ยวดูวิธีการขึ้นห้อยโหนของน้องบิงนะครับอ่ะแล้ว จับแบบนี้ ขึ้นแล้ว นี่ขึ้นแล้ว เดี๋ยวก่อนนะบิงการเล่นแบบนี้เราต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองห้ามเล่นกันเองเพราะอาจจะเกิดอุบัติเหตุ และตอนนี้พ่อแบงค์เตรียม safety ไว้ให้บิงแล้วถ้าตกลงมาก็เป็นสนามหญ้านุ่ม
เยี่ย
โอ้แล้วบิงเขาทำบ่อยบิงเขาปีนแบบนี้บ่อย ปีนขึ้นไปสูงมากดูสิ
แล้วลงมายังไงอ่ะ
อ้าวเออลืมเลยลงไม่ได้ ขึ้นแล้วลงไม่ได้เอ้ยเอ้ยเอ้ยลงได้ครับลงได้ ค่อยๆค่อยๆอึ๊บ โอ้โหเก่งมาก ลงสุดครับลงสุด นี่ตบมือให้น้องบิงหน่อยเย้เก่งมากๆเลย
ปั่นจักรยาน
หนูจะไปปั่นอะไรนะ
จักรยาน
อ่ะไปจักรยาน
จักรยาน
บิงไบค์มานี่แล้วหลังจากที่เราถีบจักรยานเสร็จ ต้นไม้ ต้นไม้ของเราออกดอกออกผลแล้ว ออกดอกออกผลเป็นองุ่นเขียว เนี่ยโอ้โห ไบค์อุ้ย ร่วงเลย องุ่นเขียวร่วงลงมาแล้ว นี
คืออ่งุ่นจริงๆเหรอ
ใช่องุ่นเขียวองุ่นเขียวกัมมี่เคยกินไหมเคยกินองุ่นเขียวไหม
ไม่
แบบนี้เคยกินไหม
ไม่นะ
ไม่เคยกินอ่ะแกะเลยลองมาลองชิมกัน ชิมองุ่นเขียวกัน
อุ้ยพ่อ
เก่งมาก แกะออกมาแล้วเป็นยังไงครับหยิบมาหนึ่งเม็ด อุ้ยอยู่ในห่ออีกทีนึง นี่เป็นแบบอยู่ในห่อแบบนี้
มันคือองุ่นเหรอ
ใช่ก็ดูดูซองสิ แกะออกมาให้เพื่อนดู
เหนียวจังองุ่น
พ่อกินเข้าไปแล้ว อืมเหนียวเหนียวเลยนะ
ชื่อยังไง
องุ่นเหนียวมาก องุ่นเขียวเหนียวมาก มันเป็นหนึบหนับอ่ะ เป็นไง องุ่นเขียวเนี่ยอร่อยนะแต่บิงไบค์ชอบกินองุ่นม่วงมากกว่าองุ่นม่วงมายัง
มาแล้ว
ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อยนี่องุ่นม่วงโอ้โห แบบนี้เององุ่นม่วงแบบนี้แหละที่บิงไบค์ชอบ มีองุ่นเขียวองุ่นม่วงเดี๋ยวต่อไปมีองุ่นแดงด้วยนะ อุ้ยองุ่นม่วงเป็นซองอย่างนี้เลยเหรอไหนให้พ่อเม็ดนึง นี่องุ่นม่วง
นี่เราต้องแกะเปลือกก่อนอืม
แกะเปลือกได้ด้วยเหรอ
แกะเปลือกในลิ้นได้
แกะเปลือกในลิ้น อ๋อเราเราต้องค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆ
คนไปเรื่อยๆ
อืม ไหนขอดูซองหน่อย นี่
ภาษาอะไรอ่ะ
องุ่นม่วงวุ้นเจลาตินผสม น้ำองุ่นเขามีส่วนผสมของน้ำองุ่นจริงๆ
เหรอ
อืมอยากชิมองุ่นแดงอีกอันหนึ่งไหมเนาะบิงบายองุ่นแดงมาแล้วครับ พร้อมไหมหนึ่ง สอง สาม
อ๋อน้ำองุ่นสตรอเบอรี่
อ้าวไม่ใช่องุ่นเหรออ้าวพ่อเอามาผิด
เอาแดงจะมีที่ไหนอ่ะ
องุ่นแดงไม่มีจริงเหรอ
อืมแล้วจริงเรือเขียวกับม่วง
จริงด้วย สีแดงก็น่าจะเป็นสตรอเบอรี่มากกว่า
อ๋อ มันเป็นแบบนี้เหรอ
เป็นเจลลี่
เป็นแบบไหนอ่ะ
เป็นแบบเจลลี่แบบบีบแล้วก็ดูดออกมาจากซองเล็กๆอย่างนี้
บีบบีบ อ๋อ
อย่างนี้
อุ้ยอันนี้น่ากินแกะให้พ่อด้วยโอ้นี่นี่ขึ้นมาอย่างนี้เลย เจลเจลจิ๋วจิ๋วเลยนี่อุ้ยน่ากินอ่ะสีใสเลยอ่ะ เป็นยังไงเป็นยังไงครับอร่อยไหม
ขอกินคำใหญ่ๆก่อน
แม่แม่ชิมแม่ชิม
อร่อยมาก
โอ้แม่เอาหมดเลยไง แม่แล้วพ่อกินอะไร แม่ให้พ่ออันนึง นี่เดี๋ยวพ่อจะชิมแล้ว
อร่อยมาก
อร่อยเนาะแช่เย็นอ่ะ แช่เย็นแล้วก็อร่อยอยากกินอะไร
พิซซ่า
อยากกินพิซซ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูคลิปบิงไบค์กินพิซซ่ากันต่อเลยครับเป็นคลิปตอนเด็กนะไปดูไหม ไปดูคลิปบิงไบค์ตอนเด็กกันไป นี่พิซซ่ายาวจริงๆด้วย
นี่ โอ้
ถือสามคนน่ะ พิซซ่ากล่องนี้ถ้ากินแล้วเราจะอิ่มกันใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เรามากินกันเลยดีกว่าไหม
ดี
มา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  ค่อยๆวางเลยนะครับ
หักหักแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์รับประกัน
อึบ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 
แน่เลย
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ไปว่าไปขอยืนเลยดีกว่า
โอ้ย
โอ้โห
น่ากินมากอยากกิน
น่ากินมากๆมีซอสแถมมาให้พวกเรา
เฮ้ย มีซอสด้วย
อุ้ย
ด้วย
จองอันเนี้ย
อันใหญ่มาก
ซอสใหญ่มาก
นี่ครับพิซซ่าถาดยาวหนึ่งเมตรกุ้ง อันนี้เป็นแฮมหูนี่หน้าชีส
ใบ
แล้วก็อันนี้หน้าฮาวายเอียน ปูอัดแล้วก็อันสุดท้ายหน้าไก่ย่างโอ้ โหทุกคนเตรียมตัวเตรียมซอสไว้ที่ตัวเองนะครับ
ได้ครับ ผมฉีกรอเลยอ่ะ
นี่
อุ้ยทุกคนมาดูนี่ ขอพี่ขอขอให้บิด
โห มีซอสแบบซอสดูโอด้วยนะพี่เกต
ครีมกับพี่ขอขอให้เขาทำอย่างนี้พี่แบงค์
มีสองมีสองอันเลย
ใช่
เพื่อแต่เขาต้องฉีกสองด้านแล้วเขาก็อย่างนี้มันก็จะบีบเข้าไปด้วยกัน
อ๋อมีวิธีการใช่ไหมไหนเราเลือกหน้าเลยครับใครจะกินหน้าอะไรครับ
ที่หน้านี้
ทีละคนทีละคน
ใบขอลองชิม
หยิบเลยครับหยิบเลย
มันหยิบยากชักกิ้งเนาะ
บิงเอาหน้าไหนลูกบิง
อืม
อ่ะพี่พิริยัตก่อนเลยครับ อืมต่อไป อือหือ อือหือกุ้งเน้นๆเป็นไงครับเป็นไงครับ
อร่อยมากครับ
อร่อยมากโอ้พี่เบสพี่เบส
นี่นี่
บีบซอสแบบดูโอลงไปนะครับ โอ้โห พี่พอสพี่พอส
ผมชอบอันเดียวครับ
พี่พอส battle กันเลยสองคน battle ว้าวรสชาติดีไหมครับพี่เบส
อืม
โอ้โห
กินกันให้หมดนะ ถ้าไม่หมดห้ามกลับบ้านค้างไว้อยู่นี่แหละ
ได้
กินไหวไหมครับเนี่ย
ไหวครับ
ไหวใช่ไหมอ่ะต่อ
ไหวครับ มาเป็นสิบถาดก็ยังไหวครับ
โหพี่ทาโร่
ผมเป็นนักกินจุครับ
ว้าวพี่เบส
ชิ้นที่หกแล้วนะครับเนี่ย
โหพี่พอส อือหือ อือหือพี่พอสนี่เป็นนักกินจุด้วยป่ะครับเนี่ยโอ้ เอาละครับเอาละครับ โอ้โห นี่อือหือ ฟินไหมครับฟินไหมครับ
ฟินมากครับ
ฟินมากโอ้โห ชิ้นที่สี่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้โหยังกินได้เรื่อยๆไปครับไปคนต่อไปครับคนต่อไป อ่าพี่เอิร์กพี่เอิร์กเอาชิ้นไหนครับ โอ้โห ชิ้นนี้มันเป็นรสฮาวายเอียนมีสับปะรดเยอะมากๆกินสับปะรดเป็นไหมครับโอเคทำไงต่อครับทำไงต่อ โอ้โหจิ้มซอส อ้าม อือหือ อือหือมันแซ่บจริงๆ เป็นไงครับ
อร่อยมาก
อร่อยมากอ่ะคนต่อไปครับคนต่อไป โอ้เรามากันหลายคนเลยนะครับเนี่ย
นี่นี่นี่
ชอบหน้าไหนครับชอบรสไหน
ชอบหน้าฮาวายเอียนครับแล้วก็
ฮาวายเอียนครับฮาวายเอียนก็คือจะมีสับปะรดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่
แล้วและอีกหน้าหนึ่งที่ผมชอบก็คือหน้าซีฟู้ดครับเพราะมีกุ้ง
ว้าว ใช่ใช่ใช่ โหจุ่มซอส อือหืออือหือนั่นอือหือ อร่อยไหมครับฟินไหมครับ จุ่มซอส อ้าม โหเป็นไงครับ ถูกใจไหมโอเคคนต่อไปหมดยังหมดยัง มีไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกหนึ่งคนนั่งลงเลยครับนั่งลง วันนี้เอ่อได้กินไปยังครับเนี่ย
กินไปหลายชิ้นแล้ว
โอ้โหอร่อยไหม
อร่อยอิ่มแล้ว
อิ่มนะกินอีกสักชิ้นหนึ่งสิ อยากกินชิ้นไหนอ้าวน้องไบร์ทก็มาอ่ะช่วยกันกินเลยสองคนนี้ มาเรามาดูนะว่าสองคนนี้จะกินได้เยอะไหม โหรสชีสอันนี้ครับ
ขอ
โหจุ่มซอสจุ่มซอส
หวานเจี๊ยบเลย แต่เลี่ยนๆกันเป็นหวานเจี๊ยบ
ใช้ได้ไหมหน้านี้
ก็คือพิซซ่าแหละ
อืมช่วยกันกินช่วยกันกิน
แล้วเมื่อไหร่จะได้เล่นเนี่ย Free Fire เนี่ย
สำหรับปาร์ตี้ปีใหม่วันนี้นะ ก็แม่ก็ตั้งใจซื้อขนมซื้ออาหารเนี่ยมาเลี้ยงเด็กๆทุกคนเลย เป็นการขอบคุณที่เด็กๆช่วยกันถ่ายคลิปมาเล่นกับบิงบายแล้วก็ทำคลิปสนุกๆให้เพื่อนๆทางบ้านดู แม่ก็หวังว่า เด็กๆทุกคนน่ะ ที่มากินวันนี้ จะมีความสุขแล้วก็สนุกเหมือนกับทางบ้านที่เขาก็สนุกที่ดูคลิปของพวกเรา
โอเคตบมือหน่อยเย
เอ้อิ่มแล้ว
้ ไหนขอบคุณหน่อยขอบคุณพี่พอสนี่พี่พอสก็อยู่บ้านตรงข้ามของพวกเราช่วยกันถ่ายคลิปแล้วก็มาเล่นกับบิงไบด้วยขอบคุณพี่ทาโร่จากช่องสองพี่น้องขี้แมวนี่มาถ่ายคลิปกับพวกเรา
ผมมาจากช่องเบสซ่าครับ
นี่และคนสำคัญของบิงไบนี่คนนี้พี่ชายที่แสนดีพี่เบสนี่เองนี่อันนี้เป็นคนสำคัญเลยนะครับ
มา ผมมาจากช่องเบสซ่าครับอย่าลืมไป
อย่าลืมไปกดติดตามพี่เบสด้วยนะจากช่องเบสซ่าแต่ว่าพี่เบสอย่าลืมนะว่าพี่เบสคือคนสำคัญของช่องบิงไบเลย
ครับ
แล้วก็ขอบคุณใครอีกขอบคุณนี่พี่พี่เกสอีกคนนึงนี่มีคลิปหนึ่งโด่งดังมากๆคือคลิปเบสเกสโอ้โหคนดูสี่ล้านคนนี่เบสแอบชอบเกสใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเป็นเราเป็นพี่น้องกันใช่เราแสดงละครสั้นแล้วก็โน่นโน่นนี่พี่ริยัตนี่
เป็นพี่น้องกันครับ
อันนี้ถ้าถ้าเกิดพูดอะไรเป็นงานเป็นการหน่อยเขาก็จะขี้อายนิดนึงเป็นไงพี่ยัดโอเคขอบคุณพี่ยัดด้วยพี่ยัดนี่เขาก็ชอบคลิปเล่นสเก็ตบอร์ดแล้วก็คลิปแบบหน้ากากผีอะไรเงี้ยพี่ยัดก็ถ่ายเก่งมาก งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจช่องบิ๊กไบด้วยนะบ๊ายบาย
ช่องสองพี่น้องขี้แมวด้วยครับ
โอเคบ๊ายบาย
ไปซ่าไปซ่า